หัวหน้ากองบัญชาการเขตฟูโจวหลงเฉิงปัง คุณหลงเดินทางมาด้วยตัวเองแบบนี้น่าจะลำบากน่าดูแต่สินะเนี่ย คุณหวัง พวกคุณเองก็ทำงานหนักเหมือนกันนี่ ผมไม่เคยเห็นผู้อาศัยที่สามารถรอดจากการโจมตีแบบพวกคุณได้มาก่อนเลย ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้ว แต่วิกฤตในครั้งนี้มันได้สร้างความเสียหายเอาไว้ใหญ่หลวงต่อสถานีของพวกเรา น่าทึ่งจริงๆที่พวกคุณสามารถต้านมันเอาไว้ได้ ตอนนี้คุณสบายใจได้เลย ผมพาคนมาช่วยพวกคุณแล้ว ขอแนะนำให้รู้จักนะ คนนี้คือดอกเตอร์โจ ตัวแทนจากบริษัท
สวัสดีค่ะ ผู้บังคับการหวัง
ดอกเตอร์โจเป็นผู้เชี่ยวชาญในการศึกษาวอลเกอร์ ครั้งนี้เธอมาก็เพื่อช่วยพวกเราย้ายถิ่นฐาน ย้ายถิ่นฐานเหรอ นี่เป็นโครงการขนาดใหญ่ จะต้องใช้กำลังคนและทรัพยากรจำนวนมากเลยนะ เรื่องนี้ต้องนั่งคุยกันยาวๆ พวกเราไปค่อยๆนั่งคุยกันเถอะ แมงมุมหน้าคนพวกนี้สูญเสียความสามารถในการเดินไปอย่างสมบูรณ์เลย แต่เพราะอะไรกันล่ะ ทั้งๆที่ฉันสามารถกำจัดมันได้แล้วแท้ๆ แต่ทำไมถึงไม่ได้รับทักษะใหม่อะไรเลยล่ะ
พี่หวัง พี่กำลังทำอะไรกับแมงมุมพวกนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก แค่มีปัญหาบางอย่างที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้นะ ฉันหวังว่าฉันจะแค่คิดมากเกินไปนะ
พี่หวัง พี่ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับมันหรอก ฉันเชื่อนะว่า ถึงแม้ราชาเศร้าศพจะไม่ได้ถูกกำจัด แต่มันก็น่าจะรู้ถึงความแข็งแกร่งของพี่ มันคงไม่กล้ามาทำอะไรอีกแล้วล่ะ
หวังปิง เอ๊ะ ผู้หมวดหลิวเองเหรอ ผู้บัญชาการของเขตฟูโจวมาที่นี่ หลังจากที่เขาได้รู้การกระทำของนาย เขาก็เลยต้องการที่จะพบกับนายน่ะเนาะ หืม ผู้บัญชาการต้องการพบฉันเนี่ยนะ
เฮ้ พี่หวังกลายเป็นคนดังไปซะแล้วเหรอเนี่ย
มาเถอะมาเถอะ ผู้บัญชาการต้องให้รางวัลกับนายแน่นอน ผมไม่ได้ต้องการรางวัลอะไรทั้งนั้นแหละ ที่ผมทำไปก็เพื่อรับใช้ประชาชนเท่านั้นเอง แย่แล้ว คราวนี้เป็นคนใหญ่คนโตอีกแล้วเหรอเนี่ย คงไม่ได้คิดที่จะให้ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอกใช่ไหม
หวังปิง นายไปเถอะ ไม่ว่ารางวัลจะเป็นแบบไหน แต่บางทีมันอาจจะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ได้นะ
ก็ได้ ฉันจะฟังที่หมีเหมียวพูด ฉันจะยอมไปก็ได้ หวังปิง ฉันจะแนะนำให้รู้จักเนาะ คนนี้คือคุณหลงจากสถานีฟูโจว สวัสดีครับ คุณหลง นายคือหวังปิงสิเนาะ เมื่อกี้นี้คุณหวังพูดชมเกี่ยวกับนายเอาไว้มากเลยเหรอ มาเถอะ ไหนๆพวกเราก็รู้จักกันแล้ว พวกเรามาทำตัวเป็นกันเองเถอะน่า ดอกเตอร์โจ เริ่มการแสดงได้แล้ว
ได้ค่ะ
ไม่คิดเลยว่าดรโจจะเป็นคนสวยแบบนี้ เธอจะมีความสามารถมากขนาดไหนกันแน่นะ แต่เธอคนนั้นก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ของบริษัทด้วยนี่ ฉันมักจะรู้สึกว่าพวกนักวิทยาศาสตร์พวกนี้เป็นพวกที่แย่มาก โอ้ นั่นมันอะไรล่ะ อีกเดี๋ยวคงเข้าใจเองนั่นแหละ ดรโจปืนบรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก ส่งมันมาให้ฉัน เปิดออกได้